ตัวไหนเรา
ครับผมหยกบูรพา สสมานิชลบุรีครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
อ่าพรุ่งนี้นะ เรามาสอบเกินไปเท่าไหร่
ครับผม จุดห้า
จุดห้าน้ำหนักนี้เราคุมมาก่อนหน้านี้กี่โลแล้ว
ห้าสิบห้า
ประมาณกี่โลลดลงมากี่โล
ลดลงมาสามโลครับ
สามโลนี่ถือว่าต่ำสุดหรือยัง
ยังครับ
ยังก็สบายๆอยู่เนาะวันนี้เราเจอกับใครครับ
ครับ เจอ เอ่อ
ขาวผ่องเคยเจอกันไหม
ขาวผ่อง ไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ไม่กลัวครับ
เอ่อได้ดูเทปมาหรือยังเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูมาแล้ว ไม่มีครับ
ไม่มีเลย วันนี้วางพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์นะซ้อมอยู่ไหนครับ
ผู้กองของตมครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีเพื่อไทยเล็กกับดูเอ็นครับ
ครับผมก็ซ้อมช่วยกันเนาะเอาเราอายุไหร่ละ
ครับผม อายุสิบห้าครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ปล่อยปล่อยห้าสิบหก
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเตะครับ
อ่า ฝีมือซ้ายหรือขวา
เป็นมวย ขวาครับ
สูงร้อย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่า เราชกมวยรวมๆเท่าไหร่
ยี่สิบไฟต์ครับ
อ่า เราได้ชกล่าสุดที่ไหนมา
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะกิมเชียงลิเตมวยไทยครับยกหนึ่ง
อ่า อ่ายกยกแรกเลยเหรอโอ้อ่าอายุฝากพี่น้องเชียร์หน่อยวันนี้พรุ่งนี้
ครับผม ก็ฝากเชียร์ด้วยครับผมครับ
ครับผม อ่าน้ำตัวไหนอยครับ
ครับผมขาวพองเล็กลูกพ่อยาวเสือครับ
อ่า วันนี้ชกพรุ่งนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบแปดครับ
อ่า วันนี้มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ก็ผ่านเลยครับ
ผ่านเลยน้ำหนักนี้เราได้คุมมากี่โลครับ
อ่า ก็ไปปล่อยมาเลยครับไม่ได้คุ้มมากครับ
ไปปล่อยมาเลยปกติชกเท่าไหร่ครับ
ปกติก็ชกร้อยสิบนิดๆครับ
อ๋อ ประมาณร้อยสิบต้นๆนะโอ้วันนี้ก็ปล่อยมาเจอน้องเลย
ครับ ครับ
เห็นรูปร่างน้องเขาแล้ว
ครับ
รู้ไหมชื่ออะไรเนี่ย
ครับ
รู้ไหมน้องเขาชื่ออะไร
รู้ครับหยกบูรพาครับ
อ่า ได้ดูเทปมาไหม
ก็ดูมาอยู่ครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
น้องเขาก็มีลูก back kick back
เออแสดงว่าเราศึกษามา
ครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี เจอมวยหนักกว่าเราแบบนี้เนี่ย
แต่ว่าเราก็มวยฝีมืออยู่แล้วครับ ชั้นเชิง
อืม ก็พยายามไม่บวกไม่แลก
เราก็ ครับ ใช่ครับ
คิดว่าเก๋าเอาอยู่ไหมเนี่ย
คิดว่าเอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะ
ครับ
เราได้ชกล่าสุดที่ไหนมา
ล่าสุดชกราชดำเนินมาครับ
ราชดำเนินวันนั้นเป็นไง
ครับ อ่า ชนะคะแนนครับ
ชนะใครมาจำได้ไหม
อ่า เมืองอุบลครับ
อ่า วันนั้นชกวันอะไรวัน
เมื่อสี่เดือนที่แล้ว
สี่เดือนที่แล้วโอ้เราก็หายไปไหนมา
ครับ ก็พอดีว่าที่เมืองการเขามีกีฬาแห่งชาติครับ
อ๋อ ไป
ไปช่วยเขาจัด
อ๋อไปช่วยเขาจัดแต่ไม่ได้แข่ง
ครับ ครับ
เอาเราไปช่วยเขาจัดกีฬาอะไรอ่ะ
ก็มันมันชกในค่ายผมครับ
อ๋อ ก็ช่วยๆกัน เราก็ดูแลค่ายด้วย เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อ่า ค่ายมวยลูกพ่อหยาวเสือครับ
อยู่ที่จังหวัด
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
ครับ
ว่างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ผู้ซ้อมก็มีพวกเพชรนิยมครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็บังรอนครับ
อ่า ซ้อมมากี่วันเนี่ยไฟไฟนี้
ก็ซ้อมมาประมาณสักสองสัปดาห์ครับ
สองสัปดาห์มาเร่งเต็มที่เลย
ครับ
ตอนนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่แล้วปะ
ครับ
ก็ไม่ได้ปล่อยร่างกายอะไร
ไม่ได้ปล่อยครับ
อ่านะครับ เอาชื่อเราเรามีชื่อเก่าไหม
ก็ใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่ครับ
ใช้ชื่อนี้มา ยาวนานเลย
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุยี่สิบแปดครับ
คนจังหวัด
เพชรบุรีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆก็อยู่ประมาณห้าห้าสิบห้าสิบสี่โลครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวย
เป็นมวยฝีมือ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบสามครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ก็ประมาณสักห้าสิบ
อ่าเอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องแฟนมวยเชียร์ผมด้วยครับขาวพองเล็กลูกพ่อยาเสือครับ
อ่า มาแจ้งเกิดที่นี่เคยมาชกที่นี่ไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เอาตื่นเต้นไหมเนี่ยดูบรรยากาศแล้ว
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
เอาโอเคขอบคุณครับ
ครับ